มาใช้คำว่า thank you ให้ถูกกันเถอะค่ะ Hi everyone, this is Gee once again. I'm here to thank you so very much for your likes, your shares and your support. Thank you for your love that you have given me. <gasps> มาก็ซึ้งเลย ใช่ค่ะ คลิปนี้นะคะกีจะพูดถึงคำว่า thank you กีไม่ได้พูดถึง thank you พูดยังไงได้บ้าง แต่กีจะพูดถึงวิธีการใช้ thank you ให้ถูกต้องค่ะ เพราะว่ากีเห็นว่ามีหลายคนยังใช้ไม่ถูกเนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ thank you แรกนะคะคือ thank you for your love, your likes, your shares and your support ตัวนี้เป็น thank you ที่บวกคำนามค่ะอืมเมื่อไหร่ที่พูด thank you แล้วเราอยากจะพูดว่าอะไรสักอย่างสิ่งของบางอย่าง หรือคำนามอะไรบางอย่างเราเติมเข้าไปหลังคำว่า for ค่ะ Thank you for the gift ขอบคุณสำหรับของขวัญ Thank you very much for the invitation ตัวนี้คำว่า the invitation เป็นคำนามเนาะคำนามที่แปลว่าคำเชื้อเชิญหรือว่าการ์ดเชิญงานต่างๆนะคะเราเรียกว่า the invitation ด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อไป thank you นี้ค่ะ Thank you for sharing. Thank you for liking my posts อ่ะอันนี้อะไรขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้ขอบคุณนะคะที่แชร์โพสต์ให้แชร์วิดีโอให้นะคะตัวนี้เป็น thank you ตามด้วย verb ing ใช่แล้วค่ะ เมื่อไหร่ที่เราอยากจะพูดถึงการกระทำของคนนั้น ให้เราใช้ verb แล้วเติม ing นะคะไม่ใช่ thank you for help me ไม่ใช่นะคะ Thank you for helping me. Thank you for helping me เติม ing ค่ะ Or thank you for coming ขอบคุณที่มานะ Thank you for coming. Thanks for driving me home. Thanks for driving me home ตัวนี้กี่ใช้คำว่า thanks ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณจะใช้คำว่า thanks เติม s เข้าไปไม่มีคำว่า you นะคะ ไม่ใช่ thanks you ไม่ใช่เด้อต้องเป็น thank you ไม่มี s หรือ thanks ที่มี s แต่ไม่มี you ค่ะ ต่อไปคำว่า thank ที่เป็น verb เราใช้เป็น verb ได้เลยนะคะ นั่นก็คือ I thank you for helping my dad. I thank you for helping my dad. สังเกตประโยคนี้นะคะ ใช้ thank เป็นกริยาไปเลย subject บวก verb ไปเลยใช่ไหมคะ ดังนั้น I thank you ได้เหมือนกันค่ะ Or I'd like to thank everyone for the help you've provided. I'd like to thank everyone for the help you've provided. นะคะ ตัวนี้ใช้เป็น verb เช่นกัน I'd like to thank you นะคะ ตัวนี้ทำตัวเป็นกริยาค่ะ Or we'd like to thank you for joining the activity today. We'd like to thank you for joining the activity today นะคะ ใช้เป็นกริยาเช่นกันนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะสำหรับคำนี้คือ thanks to thanks to This means that because of something เป็นการให้ข้อมูลว่าเป็นเพราะสิ่งนี้สิ่งนั้นหรือคนนี้คนนั้นที่ทำให้ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวดูประโยคตัวอย่างเนี่ยจะคิดออกนะคะ Thanks to เนาะ Thanks to mom and dad, now I can speak English fluently. Thanks to mom and dad, now I can speak English fluently. เห็นไหมคะ ตัวนี้นะคะบอกว่า because of mom and dad แล้วก็บวกกับการขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยนะคะบอกว่าเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่เลยนะ กีถึงพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วถึงวันนี้นะคะ ดังนั้นตัวนี้เป็นเพราะอะไรสักอย่างหรือใครสักคนนะคะ Another example: Thanks to the latest project, now our product has reached the public. Thanks to the latest project, now our product has reached the public. อืมแปลว่าอะไร เป็นเพราะโปรเจกต์ล่าสุดใช่ไหมคะ Thanks to และให้ความรู้สึกว่าเออดีเนาะขอบคุณที่มีโปรเจกต์นี้เนาะแล้วก็เป็นเพราะโปรเจกต์นี้แหละ ที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยไปถึงผู้คนได้เยอะแยะมากมายนะคะ And the last example here, now Tim's recovered so quickly thanks to the modern operation at this hospital. Now Tim's recovered so quickly thanks to the modern operation at this hospital. เห็นไหมคะ ตัวนี้ไม่เป็นบุคคลก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นเพราะการผ่าตัดที่ทันสมัยของโรงพยาบาลนี้ทำให้ทิมเนี่ย โอ้โห ฟื้นตัวได้เร็วมากนะคะ ดังนั้นคำว่า thanks to แปลว่า because of เป็นเพราะอะไรหรือใครบางคน โอเคไหมคะ อ่ะ คราวนี้หวังว่าทุกคนจะใช้ thank you ถูกแล้วนะคะ ถ้าใครอยากจะพิมพ์มาเลยค่ะ อยากจะขอบคุณใคร อยากจะขอบคุณอะไรนะคะ ในชีวิตของเรา พิมพ์มาได้เลยตามสไตล์ที่กีพูดไปนะคะ หนึ่ง คือ thank you บวกคำนาม สอง คือ thank you บวก verb ing สาม คือใช้ thank เป็นกริยา และ สี่ คือ thanks to แปลว่าเป็นเพราะอะไรหรือเป็นเพราะใครสักคนหนึ่ง โอเคไหมอ่ะ That's it for this video. I am here also to tell you the promotion for this month. เดือนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เป็นของขวัญจากกีให้กับนักเรียนใหม่แล้วก็นักเรียนเก่านั่นเองนะคะ ใครที่ลงสมัครคอร์สของกีในเดือนนี้เนาะ จะได้มินิเวิร์กช็อปฟรีนะคะ ส่วนนักเรียนเก่านะไม่ต้องกังวลเลย ได้ฟรีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าใครเป็นนักเรียนใหม่นะคะ จะแถมมินิเวิร์กช็อปนี้ด้วยกันไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะสมัครคอร์สใดใน สี่ คอร์สนี้นะคะ ก็เข้าร่วมมินิเวิร์กช็อปของกีได้ มินิเวิร์กช็อปจะจัดในวันอาทิตย์นะคะสองรอบ รอบที่ หนึ่ง คือวันที่ สิบหก พฤษภาแล้วก็รอบที่ สอง คือวันที่ สามสิบ พฤษภาตอนเย็นวันอาทิตย์นั่นเองค่ะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ สมัครเดือนนี้คุ้มมากได้เข้ามินิเวิร์กช็อปทาง Zoom นะคะ เปิดวิดีโอคอลคุยกัน เปิดกล้องเปิดอะไรเห็นหน้ากันได้เลยค่ะ So that's it for this video. I hope to see you in my mini workshops. Alright, take care. Bye.